สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Apollo Weekly Global Investment Brief ประจำวันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 นะคะ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเจาะลึกข้อมูลเชิงลึกที่เราได้รวบรวมมาค่ะ มาดูประเด็นสำคัญสำคัญความเคลื่อนไหวตลาดโลก แล้วก็กลยุทธ์การลงทุนที่น่าสนใจกันค่ะ เริ่มกันที่ภาพรวมตลาดโลกก่อนเลยนะคะ ข้อมูลที่เราดูดูกันมาเนี่ยตลาดหุ้นสหรัฐเขาฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะคะ โดยเฉพาะกลุ่ม Tech อย่าง Google AMZ นี่ผลประกอบการเขาออกมาดีเลย แล้วก็ Nvidia นี่ก็เด่นมาก มีประเด็นเรื่องยอดจองชิปที่คุณเจนเซนหวงพูดถึง 5 แสนล้านเหรียญเนี่ยในอีก 12 ไตรมาสข้างหน้า แต่ถึงแม้เฟดจะลดดอกเบี้ย 0.25%ตามที่คาดกันนะคะ แต่ว่าเหมือนตลาดจะเริ่มไม่ค่อยแน่ใจแล้วกับการลดครั้งหน้าเดือนธันวา
อืม ใช่ครับ คือความน่าจะเป็นมันลดลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ จากเดิมนี่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือแค่69%
ค่ะ ลดไปเยอะเลย
ครับ ขณะที่ถ้ามาดูฝั่งเอเชียข้อมูลมันจะชี้ภาพที่ค่อนข้างต่างกันนะครับ ที่น่าสนใจเลยคือตลาดหุ้นญี่ปุ่นร้อนแรงมาก ดัชนีนิเค 5 วันทำการล่าสุดนี้บวกขึ้นไป6%กว่าเลยนะครับ
โห เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ปัจจัยหนุนก็มาจากความคาดหวังเรื่องนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ จากนายกหญิงคนแรก แล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อเดือนกันยาที่ออกมา 2.9%คือมันสูงกว่าเป้าหมายของ BOJ อยู่เหมือนกัน แต่ว่าถ้าไปดูอีกฝั่งหนึ่งตลาดจีนกลับดูซึมๆ ลงไปนะครับ ดัชนี CSI 300 เนี่ยปรับลงไปราวๆ 2.4%ใน 5 วัน ตัวเลข PMI ภาคการผลิตล่าสุดที่ออกมา 49 จุด อันนี้คือต่ำกว่า 50 ก็คือหดตัว แล้วก็ยังเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 6 เดือนด้วยครับ
อ๋อค่ะ อันนี้น่าจะเป็นตัวกดดันตลาดจีนนะคะ
น่าจะใช่ครับ
แล้วตลาดหุ้นไทยล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ข้อมูลที่เห็น SET Index สัปดาห์ก่อนก็ดูจะแกว่งๆในกรอบแคบๆนะคะ ปิดลบไปนิดหน่อยประมาณ 0.3%เองในรอบ 5 วัน เหมือนจะมีหุ้นเดลต้าเป็นตัวถ่วงหรือเปล่าคะ หลังติด cash balance
ใช่ครับเดลต้ามีผลกดดันพอสมควรเลยครับสำหรับสัปดาห์นี้ภาพรวมที่ประเมินจากข้อมูลนะครับ ก็คาดว่าเซ็ตน่าจะยังเคลื่อนไหวแบบ sideways นะครับ กรอบก็น่าจะอยู่แถวๆ1,270 ถึง 1,345 จุดประมาณนี้ครับ ปัจจัยที่ต้องจับตาก็คงเป็นทิศทางค่าเงินบาทนะครับ ถ้าแข็งค่าขึ้นได้บ้างก็น่าจะพอช่วยประคองตลาดได้บวกกับผลประกอบการไตรมาส 3 ของบริษัทจดทะเบียนที่จะทยอยประกาศออกมาเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยชี้นำรายตัวไปครับ
ค่ะ มาดูกันต่อที่ฝั่งสินค้าโภคภัณฑ์บ้างนะคะ ข้อมูลชี้ว่าราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวแบบผันผวนเหมือนกันนะคะ แถวแถว 4,000 ดอลลาร์ต่อออนซ์ เหมือนจะมีแรงขายทำกำไรออกมาบ้างหลังจากที่ขึ้นไปก่อนหน้านี้ กรอบที่เขาคาดการณ์สัปดาห์นี้ก็น่าจะอยู่แถวแถว3,800 ถึง 4,100 ดอลลาร์ มีประเด็นเรื่องจีนด้วยใช่ไหมคะ ที่จะยุติสิทธิประโยชน์ทางภาษี
ครับประเด็นนั้นอาจจะสร้างความผันผวนได้เหมือนกันครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบเนี่ยดูเหมือนจะมีแนวโน้มปรับขึ้นได้นะครับ คือมีข่าวว่ากลุ่ม OPEC Plus อาจจะพิจารณาระงับแผนการเพิ่มกำลังการผลิตในไตรมาสแรกของปี 2569
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งก็น่าจะส่งผลบวกต่อราคาได้ครับ ด้านค่าเงินบาทสัปดาห์ก่อนก็แข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ประเด็นสำคัญก็คือแถลงการร่วมระหว่างแบงก์ชาติเรากับกระทรวงการคลังสหรัฐ ที่ยืนยันว่าจะไม่แทรกแซงค่าเงิน
ค่ะ
กรอบค่าเงินบาทสัปดาห์นี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ 32.1 ถึง 32.7 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐครับ แต่ก็ต้องจับตา DXY หรือดัชนีดอลลาร์ด้วยนะครับ เพราะเหมือนจะแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับเงินเยน อันนี้อาจจะมีผลต่อบาทได้เหมือนกัน
ค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนของกลยุทธ์คำแนะนำที่น่าสนใจ จากข้อมูลที่รวบรวมมามีกองทุนไหนที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นพิเศษบ้างคะ
ครับ ข้อมูลก็ชี้ไปที่กลุ่มทองคำโลหะมีค่านะครับ อย่างกองทุน KT Precious ที่ไปลงทุนต่อใน Franklin Gold and Precious Metal Fund หรือถ้าเป็นกองทุนต่างประเทศโดยตรงก็มีอย่าง Jupiter Gold and Silver Fund เหตุผลหลักๆ ก็คือสถานะ Safe Haven ของทองคำนั่นแหละครับ แล้วก็แนวโน้มที่เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยต่อ ก็น่าจะหนุนสินทรัพย์กลุ่มนี้รวมถึงหุ้นเหมืองด้วย อีกกลุ่มที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือเซมิคอนดักเตอร์ครับ ผ่านกองทุนอย่าง LHE Semicon A ที่ลงทุนใน iShares Semiconductors ETF หรือ SOX นะครับ อันนี้ก็ได้ประโยชน์จาก Megatrend ชัดเจน ทั้ง AI 5G รถ EV Data Center อะไรพวกนี้
ผลประกอบการก็ดีด้วยนะคะ อย่าง TSMC ที่เห็นว่ากำไรโตเยอะเลย
ใช่ครับ ไตรมาส 3 โตเกือบ 40%เมื่อเทียบปีก่อน แข็งแกร่งมากครับ
นอกจากกองทุนแล้วมีผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมคะ แบบว่าจากข้อมูลที่ดูมา
ครับ มีการพูดถึงพวกหุ้นกู้อนุพันธ์หรือ Structured Note อยู่เหมือนกันครับ ที่เขาออกแบบผลตอบแทนตามสินทรัพย์อ้างอิง ก็จะมี Basket ที่น่าสนใจเช่น High-Octane Stable Three Fusion Edge อะไรทำนองนี้ แล้วก็มี Bullish Shark Fin Note ที่ไปอ้างอิงราคาแพลทินัมด้วยครับ
พลาตินัมเหรอคะ ทำไมน่าสนใจคะตัวนี้
คือแพลทินัมเนี่ยมีการนำไปใช้ในเครื่องกรองไอเสียรถยนต์ หรือ catalytic converters แทน palladium ที่แพงกว่า แล้วก็มีบทบาทในเศรษฐกิจไฮโดรเจนด้วย บวกกับ supply ที่ค่อนข้างตึงตัว แล้วราคาเมื่อเทียบกับโลหะอื่น ก็ยังถือว่าไม่สูงมากนะครับ
อ๋อ น่าสนใจค่ะ
ครับ ส่วนจังหวะการลงทุนถ้าสนใจทองคำอาจจะพิจารณาแถวแถว 3,900 ถึง 3,950 ดอลลาร์นะครับ ส่วน ETF Semi อย่าง SOXX อาจจะดูแถว 300 ถึง 305 จุด แต่ว่าก็ต้องไม่ลืมปัจจัยเสี่ยงนะครับ ทองคำก็ต้องจับตาท่าทีเฟดแล้วก็สัญญาณทางเทคนิคด้วย ส่วนเซมิคอนดักเตอร์ก็มีความเสี่ยงเรื่องนโยบายการเงิน valuation ที่อาจจะสูงไปบ้าง แล้วก็เรื่องภูมิรัฐศาสตร์ครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการสกัดประเด็นสำคัญจากข้อมูลที่เราได้รวบรวมและวิเคราะห์กันในสัปดาห์นี้ เพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจลงทุนนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ พบกับรายการ Apollo Market Scan ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจลงทุน ท่านสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่แนะนำการลงทุนผู้ดูแลบัญชีของท่าน หรือติดต่อขอรับคำแนะนำเพิ่มเติมได้ที่บริษัทหลักทรัพย์ Apollo Wealth จำกัด โทร 021808088 หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Apollo Wealth ได้ที่ www.apollowealth.co.th